วันนี้ฟูแก๊สจะพาทุกคนไปเจาะลึกกับรถถังหลักประจำการรุ่นใหม่ล่าสุดจากยูเครน นั่นก็คือ T แปดสิบสี่ Oplot-T ปี สองพันยี่สิบหก รถถังที่ได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องจากพื้นฐานของ T แปดสิบ และ T แปดสิบสี่ รุ่นก่อนหน้ามาพร้อมเทคโนโลยีการรบยุคใหม่ที่ทำให้หลายประเทศทั่วโลกต้องหันมามอง T แปดสิบสี่ Oplot-T รุ่นปี สองพันยี่สิบหก เป็นผลลัพธ์ขององค์การวิจัยและพัฒนาจากโรงงานมาลีเอฟในเมืองคาคิฟโดยมีเป้าหมายเพื่อสร้างรถถังที่มีความเร็ว ความทนทานและความแม่นยำในการรบสูงสุดตัวรถมีน้ำหนักประมาณ ห้าสิบเอ็ด ตันใช้เครื่องยนต์ดีเซล หก ที ดี สอง ขนาด หนึ่งพันสองร้อย แรงม้าที่สามารถเร่งความเร็วได้ถึง เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนและประมาณ สี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงในพื้นที่วิบาก ความโดดเด่นของ T แปดสิบสี่ Oplot-T ไม่ได้อยู่แค่ที่พละกำลังหรือความเร็วเท่านั้น แต่ยังรวมถึงระบบป้องกันตัวที่เหนือชั้น มาพร้อมเกราะแบบ Reactive Armor รุ่น Duplet และระบบป้องกันแบบ Active Protection System ที่ช่วยตรวจจับและทำลายขีปนาวุธนำวิถีก่อนจะชนตัวรถได้ เรียกได้ว่าเพิ่มโอกาสรอดชีวิตให้ลูกเรือได้อย่างมากในสนามรบที่โหดร้าย ระบบอาวุธหลักของ Oplot-T คือปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร แบบ smoothbore ที่สามารถยิงกระสุนเจาะเกราะธรรมดา กระสุนระเบิดแรงสูง และขีปนาวุธนำวิถีผ่านลำกล้องได้ นอกจากนี้ยังมีปืนกลร่วมแกนขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร และปืนกลต่อต้านอากาศยานขนาด สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร ที่ติดตั้งอยู่บนป้อมปืน เพื่อเพิ่มความสามารถในการต่อสู้กับภัยคุกคามจากอากาศ การควบคุมป้อมปืนและระบบเล็งเป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ มาพร้อมกล้องเล็งกลางวันกลางคืนและระบบ Thermal Imaging ที่ทำให้ลูกเรือสามารถตรวจจับศัตรูในระยะไกลได้แม่นยำแม้ในสภาพแสงน้อยหรือมีหมอกหนา ระบบการเล็งของผู้ยิงและผู้บังคับการสามารถประสานงานกันได้แบบเรียลไทม์เพิ่มความแม่นยำและความรวดเร็วในการโจมตีเป้าหมาย ภายในรถถังออกแบบมาให้รองรับลูกเรือจำนวน สาม นายได้แก่ผู้บังคับการพลยิงและพลขับโดยใช้ระบบบรรจุกระสุนอัตโนมัติ ซึ่งช่วยลดจำนวนลูกเรือลงจากเดิมที่ต้องใช้ สี่ นาย และยังเพิ่มประสิทธิภาพในการยิงต่อเนื่องได้มากขึ้น ตัวระบบบรรจุกระสุนสามารถยิงได้ถึง แปด นัดต่อนาที ระบบควบคุมการขับเคลื่อนมีความทันสมัย ใช้งานง่ายไม่ซับซ้อนแม้ในสภาพสนามที่แปรปรวนนอกจากนี้ T แปดสิบสี่ Oplot-T ยังสามารถลุยน้ำลึกได้ถึง หนึ่งจุดแปด เมตร โดยไม่ต้องติดตั้งอุปกรณ์เสริม และสามารถติดตั้งท่อ snorkel เพื่อข้ามแม่น้ำลึกได้ถึง ห้า เมตร แม้จะเป็นรถถังที่ออกแบบมาสำหรับการใช้งานทางทหาร แต่ T แปดสิบสี่ Oplot-T ก็ยังถือเป็นสัญลักษณ์ของความสามารถด้านวิศวกรรมของยูเครน และยังเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่หลายประเทศกำลังให้ความสนใจ โดยเฉพาะประเทศที่ต้องการเสริมเขี้ยวเล็บด้วยเทคโนโลยีรถถังที่สามารถรบได้ทุกสภาพภูมิประเทศ นี่คือ T แปดสิบสี่ Oplot-T รุ่นปี สองพันยี่สิบหก รถถังที่ไม่ได้มีดีแค่รูปลักษณ์ดุดัน แต่ยังอัดแน่นไปด้วยเทคโนโลยีและขุมพลังที่พร้อมลุยในทุกแนวรบ แล้วคุณล่ะคิดว่า Oplot-T ควรอยู่ในแนวหน้ากองทัพของประเทศไหน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Full Gas เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์สายรถสายลุยแบบนี้เจอกันคลิปหน้า